เริ่มพิซซ่า11 12
เข่าแล้วกราบค่ะ คุกเข่าสิคะ คุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
เสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
ผมไม่ได้พี่
ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมเสียเงินมาพี่
200,000 ล้านภพ200,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆ ช่วยตัวเองหน่อยสิคะ เดินออกประตูไปค่ะ
ครับ
760 บาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายครับ
500,000 ล้านภพ500,000 ล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา
กดสิ รออะไรอยู่